นิทานจริยธรรมสำหรับเด็กปฐมวัย ด้านความเมตตากรุณา เรื่อง หนูจิ๋ว ตอน ถ้าหนูจิ๋วเป็นน้องเหมียว
หนูจิ๋วเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่มีจิตใจดีงาม ชอบช่วยเหลือผู้อื่น พูดจาไพเราะกับทุกๆคน และชอบพูดว่า
ถ้าหนูจิ๋วเป็น
วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่หนูจิ๋วพูดว่า
ถ้าหนูจิ๋วเป็น
เช้าตรู่ของวันนี้ หลังจากที่หนูจิ๋วอาบน้ำแต่งตัวและรับประทานอาหารเช้าเสร็จ หนูจิ๋วจึงออกไปเดินเล่นที่สนามหญ้าหน้าบ้านเหมือนทุกๆวัน เสียงลูกแมวตัวเล็กๆ ร้องอยู่ริมรั้วหน้าบ้านของหนูจิ๋ว หนูจิ๋วมองตามหาเสียงร้องเหมียว เหมียว จนพบเจ้าลูกแมวน้อยยืนตัวสั่นสะท้าน เพราะเปียกน้ำฝนที่ตกเมื่อเช้ามืด
โถน้องเหมียว คงพลัดหลงจากแม่ละสิ และคงไม่รู้ว่าจะไปหลบฝนที่ไหน เลยต้องเปียกฝน ตัวสั่นไปหมด
หนูจิ๋วคิดในใจ พร้อมทั้งรีบวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน เพื่อเล่าเรื่องน้องเหมียว ลูกแมวน้อย ให้คุณพ่อคุณแม่ฟังทันที
คุณพ่อ คุณแม่ขา หนูจิ๋วพบน้องเหมียว ลูกแมวตัวเล็กๆ ที่ริมรั้วหน้าบ้านเราค่ะ น้องเหมียวเปียกฝน และคงจะหิวมากด้วยนะคะ ถ้าหนูจิ๋วเป็นน้องเหมียวนะคะ หนูจิ๋วคงอยากให้มีคนใจดี หาผ้าเช็ดตัวแห้งๆ มาช่วยเช็ดตัวให้ และอยากจะได้ดื่มนมอุ่นๆ สักถ้วยนะคะ เราไปช่วยน้องเหมียวกันดีไหมคะ
หนูจิ๋วบอก คุณพ่อ คุณแม่ ยิ้มอย่างภูมิใจในความมีเมตตา และนิสัยที่ชอบนึกถึงจิตใจของผู้อื่นอยู่เสมอของหนูจิ๋ว แต่เพราะหนูจิ๋วยังเล็กเกินไป ที่จะออกไปนอกริมรั้วหน้าบ้านที่มีรถวิ่งไปมา คุณพ่อจึงหาผ้าขนหนูสะอาดสะอาดที่ไม่ใช้แล้วไปเช็ดตัวให้น้องเหมียว คุณแม่ก็ช่วยอุ่นนมอุ่นๆไปให้น้องเหมียวกินด้วย ส่วนหนูจิ๋วก็ยืนดูอยู่ข้างในรั้วบ้านอย่างมีความสุข